อ่ะ เอ้ย ลองเล่นนี้สิ ดูซิว่า แข่งแบบ แหกแหก แข่งอะไรเนี่ย คือมีคนเล่นอยู่แค่นี้เหรอ 2 คน <laughs> เอาตายแล้ว ล่อนไปหนู อย่างน้อยก็เป็นด่านที่ดูจะสนุก อันนี้เป็นด่านเบต้านะ ด่านที่ ออนไลน์ที่เปิดให้ คนที่เล่นเกมนี้ได้ลองสร้างด่านของตัวเองดูอะ เราจะทำไงเราถึงจะแซงเขา เราต้องเลี้ยวน้อยๆป่ะ อุ๊ย what เอาแล้วทำไมรถฉันกระตุกหน้าขมำอย่างเงี้ยล่ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้ แค่ขี่แล้วเลี้ยวอยู่ดี อยู่ๆมันมีการผีเบรก โอ้โห
Word up! We have a mass race going live. If you snooze, you lose.
ไหนลองใหม่ อีกรอบสิ
So get moving!
ได้อะไร โอ้ มันก็อัพเลเวลให้ด้วยเหมือนกันเหรอเนี่ย เออ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เราลองมาเล่นด่านพิเศษที่ เพื่อน ในเกมเราเนี่ยสร้างขึ้นมาให้เราเล่นกันดีกว่า เอ้ย เราได้200บล็อกค่ะ เยี่ยม เอ้ย 2,000 อ่ะ ลอง refresh เอ้ย จริงๆ ฉันก็อยากลองสร้างมั่งอ่ะ ฉันอยากสร้างมั่งอ่ะ อย่าบอกว่าไอ้คนที่แข่งกับเรานี้ เจ้าของด่านนะ แล้วคือจักรยานก็เหมือนกัน ทำไมมัน ความเร็วความแรงมันไม่เหมือนกันวะ แล้วแต่คนสปินบ่อยอะ ฉันก็สปินบ่อยๆดิถ้างั้นน่ะ แต่เมื่อกี้อยู่ๆก็เบรกหน้าขมำเอง ไม่ได้กดอะไรเลย นี่สปินได้ก็กดค่ะ มันอยู่หลังฉันเนี่ย ฉันได้ยินเสียงล้อมัน เนี่ย มันอยู่ทางขวาแล้วเนี่ย เหนื่อยหอบจะตายแล้ว โอ้ยทำไมฉันลุ้นระทึกอย่างเงี้ย โอ้ my god เฮ้ย เข้าก่อนแค่ 0.6 วินาที โอเค เลเวลให้เยอะนะนี่ ผมมีคนไลค์ด่านนี้ตั้ง100กว่าคน นี่ไงเราแข่งกับเจ้าของด่านจริงๆด้วยเนี่ย เขาเจ้าของด่านชื่ออะไร ไพฑูรย์เหรอ <laughs> เอออย่าไปบูลลี่ชื่อเขาสิ เราอาจจะอ่านผิด <laughs> เราอาจจะอ่านผิด เอ้ยเดี๋ยวเขาไปดูใน เนี่ย อะไรเราได้อะไรมาบ้างเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย แมทเรสอีก2นาทีจ้ะดูดิ เขาเปลี่ยนหน้าจอ UI ใหม่อ่ะ แบบว้าวเลยอ่ะ เฮ้ยไลน์นั้นคืออะไรอ่ะ ไปลูกไป เสือหมอบไป ว่าเสือหมอบคันนี้แรงกว่าอีก ไปต่อด้วยเสือหมอบภูเขา เฮ้ย ด่านนี้เราได้เล่นเสือหมอบค่ะ แต่ทางมันมีความ แต่ทางมันดูลุกลังนะ เราเอาเสือหมอบ ที่เป็นล้อเสือภูเขาดีกว่าไหม 7 7 7 7 7 7 5 15 15 39เนี่ยอันนี้ลุยภูเขาได้เยอะ สปินน้อยกว่าแค่3แล้วทอยล่ะ ตัวนี้แค่60เอง แต่ตัวนี้คือลุยทางลูกรังไม่ได้เลยค่ะ1อันนี้ลุยทางลูกรังดีมากเลย แต่สปินแค่60 สปีด60อันนี้75กับ ลองคันนี้ ก็แล้วกัน โกโก้เลยล่ะเขายังไม่ปล่อยตัวลูก โอ้ยก็จะมาเฮ้ยกระโดดทำไมล่ะเมื่อกี้แล้วสะบัดมือใส่เขาด้วยนะ ฮาจริงๆเลยอ่ะ ให้ตายเถอะ มันสอนสปินเหรอ มันเพิ่งมาสอนสปินอะไรเอาป่านนี้ฮะ ฉันเล่นจนมา500เวลเลย <laughs> ให้ตายเถอะ นายสอนเรื่องสปินฉันช้าไปนะ
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday.
ไปทางไหนอะ อู้
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
โทษที
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
ไม่เป็นไร อะ ตามตูดก็ มันด
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay?
ี
Just let me be me and I'll stay out of your way.
จักรยานฉัน แรง อะ
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
เอ้าใช่ไหมล่ะ ทำไมเบอร์ 1มัน ไปเลยไปนู่น
I never really asked to be brought into this place.
อ๋อโอเคเราแข่ง ความเร็วเนาะเรา ห้ามกระโดดเราห้าม เล่นท่านะคะ
You wanna love me? Well then baby I have a taste.
เรา แค่ประคองตัวเองให้อยู่ใน
All the highs and the lows, no I'll never be the same.
สนามให้ได้ก็ พอ ไป
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
เฮ้ยยก หน้าได้ด้วยเฮ้ย
If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
ยี่
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
อุ้ย หน้าขมำเลยค่ะ ไปต่อค่ะ
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
เอ้า มันยังจะให้สปินน่ะ ทางอย่างโหด อู้ what เอาฉันกลับขึ้นไปที เอาเวรกรรมแล้วเหลืออีก90แล้วทำไมฉันเป็นที่สอง เออ ถูกละ ที่เบอร์หนึ่งไปชนเสาอยู่ <laughs> เข้าให้ได้ก่อน1 นาที 45แล้วเมื่อกี้ เอ้าแล้ว what?
ฉันทำไมฉันได้ที่หนึ่งอะ หรือว่าเมื่อกี้ที่มันชนเสาคือมันยังไม่ได้เข้าเส้นชัย มันชนเสาเฉยๆแล้วมันก็ยังไม่ถึงเส้นชัยอย่างนี้หรอ What the ดีนะฉันอาจอะ นี่มัน หาดูได้ยาก <laughs> หาดูได้ยากเลย ทุกคน ฉากนั้นหาดูอย่างยากอะ นี่ การแข่งขันจักรยานของเรา อ๋อ ไม่ได้ใกล้หมดแล้ว แต่เราก็เล่นใกล้เสร็จแล้วนะ เหลือแค่4 chapter เท่านั้นสำหรับจักรยาน เราก็จะเล่นจบใน chapter ของ การแข่งขันจักรยานแล้ว หรือเราจะเล่นจักรยานให้จบในอีก4 chapter สุดท้าย ลองไปดูกันไหมทุกคน ฮีฮี สวัสดี นายมาใหม่อ่ะนาย ในเบอร์11อ่ะ งงเลยเด้เฮ้ย นี่มันที่ไหนอย่างเงี้ยใช่ไหมน่ะ11 12อ่ะนาย มาใหม่กันแล้วคู่ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย มันเพื่อนกันได้เลยว่ะ มายืนด้วยกัน 4-5 คน <laughs> ฉันไปดีกว่า โอเค เราจะไม่ยุ่ง